พี่น้องป้องป้าสวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนโอ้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 อันนี้ยายบลเหี่ยเหี่ยเหี่ยคือเหี่ยเนาะบาด คือมันเหี่ยมันเหี่ย มันบ่ดี เป็นน้ำยานะคะทุกคน ยายบลจะเฮ็ดอะไรบะตี จะกินขนมเส้น จะกินขนมจีนค่ะ ขนมจีนซื้อเมื่อเช้า ก่อน หาปิดจมูกจมูกก่อน เอาซ้ำนี่สักก่อน อิ่มจังเอาใส่ไม้ผีผักนะทุกคน ผักเต็มถาดเลย ผักสด ผักสดๆเลย เอาเปาให้ยายเฮ็ดให้ เพิ่นเห็นเป็นตาแซ่บมายายทำให้หน่อย อันนี้เป็นน้ำยาป่า นะจ๊ะ อันนี้เป็นน้ำยากะทิ ผสมกันก่อนทุกคน ซื้อซื้อบ่มีเวลาเฮ็ดซื้อเอา ซื้อกระแซ่บที่ดอกเจ้านี่ เขาก็เฮ็ดถือปากโอเคอยู่ เฮ็ดถือปากโอเคอยู่ดอก ชุดละสี่สิบห้าบาท น้ำยาสองถุงแล้วก็ ขนมเส้น น้ำยาสองถุงขนมจีนหนึ่งกิโล สี่สิบห้าบาททุกคนว่า คุ้มบ่ คุ้มบักย่างคักเนาะ ใส่เลยเหรอหนังยางอยู่ใส่ละบัด พุ่นเป่าพัดลมเป่าใส่อัน อันนั้นอยู่ เป่าใส่ปลาร้าผัดเรียวผัดเรียบร้อยแล้ว ผัดปลาร้าเรียบร้อยแล้ว รอให้มันเย็น เอาพัดลมเป่าให้มันเย็น มีเสียงหยัง เสียงฟ้าบ่ ฟังข่าวจากพยากรณ์อากาศ ว่าพายุอีหยังก่อน พายุอีหยังนะ เข้ามาแล้วบัดนี้มันอ่ากลายเป็นพายุโซนร้อน จะเข้าประเทศไทย สี่สิบห้าจังหวัด โดนพายุโซนร้อนถล่มเนี่ย หนึ่งในนั้นมีจังหวัดนครราชสีมาอยู่อำเภอชุมพวงอำเภอพิมายพะนะ โอ้แต่ว่าอำเภอบ้านยายบนบ่บ่ถือแต่ว่ากะอยู่ใกล้ๆกะขอขอแน่ เอา โทรศัพท์ยายบลคือดังปื้อๆจังซี่ฮะนี่ โทรศัพท์ก็ดำปื้อๆสิจังซี่ล่ะมันปรับแสงของมันเองสร้างหัวมันเถอะ ดำปื้อๆอยู่แสงมันบ่ได้เพราะว่ายายบลเอากันสาดลงทางนี้ นี่เป็นแต่แซ่บแต่ทุกคนเลย อุ้ย มาเด้อบัดนี้ อืม น้ำยาผสม ข้างห้องหุ่มอยู่ มันโตก็แก่ได้บุ จังอัน ลูกพระ ทักแชทมาหาแม่ว่าฝนตกว่าแม่ ผมมาอัน งานศพอยู่บ้านบากนะบ้านบากนี่แหละบ้านบากใกล้ๆบนพวกยายบนไปหาเห็ด เลยบนหาเห็ดหน่อยหนึ่ง มางานศพนะ ถามแม่ว่าฝนตกบ่อยู่นี่ขึ้นขึ้นคือกันล่ะบ่ตก ว่ามากินยากเลยฮะ สวยบ่ ดอกอัญชัน หลายเด้นะมัน สวย อืม นอนเสียงฟ้า อืม หัวปีพี่น้อง หัวปีกินกับขนมเส้นมันถือกัน อืม โทรศัพท์เนี่ยดำปื้อๆของ ไม่เห็นหอนเจ้าของ อืม เต็มปากคักๆ ถั่วพู ก็ขอน้อง มันตำบักหุ่ง ถั่วพีถั่วพูดิบกินกับตำบักหุ่ง ยายบนเอาอัน เอารูปพ่อใหญ่บิว มาโพสต์ แล้วมาแล้วมาใส่ไอ้ มาใส่หัวข้อคลิปมาใส่อัน ปกคลิป บ้านยายบุญฝันเห็นแล้วน่ะ พอดีเมื่อวานนี่ เป็นอันบ้านนั่นเขาประดับดินไทยเนาะ ได้ไปทำบุญ ก็ได้ไปเฮ็ด กรวดน้ำทำบุญให้เรา เอ้ยซื้อเอ้ยหยังหาเรา แล้วบุญฝันเห็นเรามาหา มาก็มาแบบว่า มาแบบเป็นคน เป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะเป็นหนุ่มฝ่อ จังตัวบักย่างเทหัวกับบ่ได้ล้านบ่ได้เฒ่า แต่ก็ฮู้ว่าเป็นเล่า เดี๋ยวมันก็เลยมาแก้ความฝันให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็เลยเอารูปเล่าอ่ะ กับรูปยายบนอ่ะ ที่ถ่ายนำกันตั้งแต่สมัยเรามีชีวิตอยู่อ่ะ เอามาลง หลายคนก็เลยสงสัย แล้วก็ อันเอามาโพสต์ลงสตอรี่ บางคิดถึงคนบนฟ้า หลายคนก็เลยคิดว่ายายบลได้ผัวไหม หลายคนเลยคิดว่ายายบลได้ผู้บ่าวไหม อืม ทักมาทางแม่อันไปแคปเอาอยู่ในสตอรี่อ่ะ ไปแคปไปกดถูกใจอยู่ในสตอรี่แล้วก็มาถามยายบลอ่ะ ยายบลจะขอบอกตรงนี้ด้วยว่า ผู้ชายที่อยู่ในรูปภาพที่อยู่ในสตอรี่ เฟซบุ๊กสตอรี่ของยายบลน่ะ บ่แม่นผู้บ่าวใหม่ เป็นอดีต ผู้บ่าวเก่าผัวเก่ายายบล คือตาบิวนะคะคนที่เสียชีวิตคนที่ยายบลน่ะ คนที่ยายบลทำบุญให้เราน่ะนะเออทำศพทำหยังให้เราน่ะล่ะที่อยู่น้ำกันอยู่ป่าตองภูเก็ตอ่ะสามสี่ปีด้วยกันน่ะน่ะ นี่คนแคปมาถาม เนี่ยต้องเราต้องกิน คนแคปมาถามได้หมดว่า แฟนใหม่พี่เหรอพี่ได้แฟนใหม่แล้วเหรอเอ้า ก็แสดงว่า เขาไม่ได้ดูตั้งแต่ ตั้งแต่แรกที่ยายบลทำช่องเนาะ อาจจะมาดูช่วง ยายบลมีแฟน สวีเดน มันติดตามช่วงนี้แหละกะ ได้เลิกลากันแล้วยายบลก็เดิน เดินหน้า move on หาใหม่ move on เดินหน้าหาใหม่ เราบันนี้บังเอิญว่ายายบลอะเอารูปเก่า ที่ท้ายครูกับพยีวิตแล้วให้มีพระในตายแต่เรามีชีวิตอยู่มาลง เขาก็เลยสงสัยเขาก็เลยว่าพี่ได้แฟนใหม่แล้วเหรอไปแคปมาจากสตอรี่ อืม แล้วแคปมาจากสตอรี่มาถามยายบล พี่ได้แฟนใหม่แล้วเหรอแฟนใหม่พี่เหรอคะนะเอา ยายบลเลยว่า ว่าแมนผัวเก่าที่ตายนั่นล่ะ อ๋อเหรอ ถ้าเขาไปเบิ่งในเฟซสิฮู้เพราะว่าเดี๋ยวบนเดี๋ยวบนขึ้นหัวข้อว่า คิดถึงคนบนฟ้า แล้วรูปมันก็ไปขึ้นที่สตอรี่นะ คนก็เลยไปเห็นอยู่สตอรี่ เลยสงสัย แคปมาถามยายบนทำไมฉันเจอบ้าง บางคนก็ ดีใจด้วยนะพะนะ ดีใจด้วยนะบางคนก็เยี่ยมกดสติกเกอร์มาเยี่ยม แคปรูปมาแล้วก็มาเฮ็ดสติกเกอร์เยี่ยม บางคนก็ถาม พี่ได้ใหม่แล้วเหรอ อืม พี่ได้แฟนใหม่แล้วเหรอ บางคนก็ดีใจด้วยนะอ่ะ อืม เดี๋ยวบ่นว่าเฮ้อดีใจอย่างนอกบัด <laughs> แบบ เพิ่นว่าเพิ่นไม่ได้เบิ่งประวัติเดี๋ยวบ่น พ่อใหญ่ใหม่เนี่ยก็ คนใหม่เนี่ยก็ คือพ่อใหญ่บิวนี่ล่ะหัวโลงๆคือกันนี่ล่ะ ประเทศนี้ล่ะ ประเทศอังกฤษนี่ล่ะ แต่ว่าเราบ้านนี่เฒ่าปานพ่อใหญ่บิวเอาหัวก็ ห้าสิบเก้า แต่ยายบนว่าจะไม่จะไม่ จะไม่ออกตัวจะบ่เอาเราออกสื่อ ขนาดบ่ออกสื่อน่ะ ก็ยังมีคนเข้าไป สืบเสาะ ไปหาเฟซเราไป เข้าไปสอบไปถามเราอยู่ ขนาดว่าบ่ออกสื่อด้วยเนี่ย แค่เขาบอกข่าวว่าเป็นคนประเทศนี้ รูปยายบงก็บ่เคยเอามาลง ชื่อยายบงก็บ่เคยเอามาออก ก็ยังเขามาค้นในเฟซยายบนจนไปพอ จนนาซุมือนี่ก็คือ บอกกันเลยว่า ว่าให้มาเม่น ฉันโพสต์หยังก็บ่ต้องมาเม่น ปานนั้นเด้ เราก็เลยบ่ได้เม่นเด้บนเลย ยายบลพูด พูดรูปผู้พญบิว นั่นแหละ ก็ย่านเราว่า ก็เลยคุยกันเรื่องอดีตสู่เราฟัง เราเลยว่าบ่เป็นหยังฉันไม่ได้รังเกียจอดีตฉันมองไปข้างหน้านะฉันไม่ได้มองย้อนหลังของคุณ เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะเลี้ยงเห็นอนาคตข้างหน้ามองเห็นอนาคตข้างหน้ามองไปข้างหน้า ฉันไม่ได้มองย้อนหลังอดีตของคุณ ทุกคนย่อมมีอดีต ทั้งดีและไม่ดี แล้วว่า คุณไม่ต้องกังวลว่า คุยกันเมื่อคืน ทั้งแชททั้งวิดีโอคอล วิดีโอวิดีโอคอลคุยแล้วก็แชทคุยกันอีก เพราะว่าเมื่อคืนมีเวลาไง เราบ่ได้ไปเฮ็ดงานเรา ยายบลกะคุยแล้วจังนอน ก็ว่า นับวันรอนับวันรอวันที่ได้จะจะได้มาเจอกัน เราว่าฉันสัญญา ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเราก็บอกไปละ เราก็ว่าเราบ่คุยผู้ใด แล้วว่าเราคุยฉันก็ ฉันก็คุยอยู่กับคุณคนเดียวผมไม่คุยกับใครเลยคนว่า เราก็เห็นงานนำทั้งแล้วก็บ่มีเวลาแล้วว่า ผมคิดว่าผมคุยกับคุณคนเดียวก็เพียงพอแล้ว ผมชอบคุณตั้งแต่แรกผมเห็นคุณผมรักคุณตั้งแต่แรกแล้วก็บอกของเราป้า แล้วบ่นบอกให้ฟังเบิดล่ะ ชายต่างชาติคนแรกที่เข้ามาในชีวิตฉันน่ะ เขาบ่ได้รวยเขาบ่ได้มีหยัง เขาอกหัก จากครอบครัวของเขาเขาพลาด พลาดหวังกับครอบครัวของเขาเขาก็เลยมาทำมาหากินที่ประเทศไทย พอดีฉันไปทำงานอยู่ที่ภูเก็ต ไปเป็นแม่บ้านโรงแรมที่ภูเก็ตฉันก็เลยเจอเขา ก็เลยได้ดูแลกันแต่สุดท้ายเขาก็มาตายจากฉันไป อืม หลังจากทำศพให้เขาเรียบร้อยแล้วฉันกลับมาอยู่บ้าน ฉันก็เลยมาเข้าเว็บหาครู ก็เลยมาเจอ คนสวีเดน ที่เพิ่งเลิกลากันไป แล้วบทบอกให้ฟังหมดเนี่ย เอาให้ฟัง เขาเลยบอกคุณไม่ต้องกังวลดอก กับเรื่องราวในอดีต ฉันไม่ได้เห็นเรื่องอดีตเป็นเป็นที่สำคัญสำหรับฉัน ฉันมองไป ข้างหน้าฉันมองไปถึงอนาคตสำคัญกว่า แล้วก็บอกของเราไป มาก็มาบ่มาก็แล้วไปเนาะทุกคนเนาะอืมเขาก็ว่าเขาสิมา คริสต์มาส บ่มาก็แล้วไป ไม่มาเราก็ move on เราก็หาใหม่เราก็เลิกคุยเพราะว่าอะไร เพราะว่าที่แรกเราว่าเราสิเราว่าเราสิลางานได้เราสิมา เดือน กันยากันยาตุลาแม่นบ่ บัดนี้เราก็มาบอกให้บนฟังมาเราลาบ่ได้เพราะว่างานเขาเร่ง งานเขาแท็กเขาสิเบิดประมาณ ประมาณไหนปีใหม่ สัญญาหกเดือน ถ้าภายในหกเดือนบ่เสร็จ เขาจะต้องโดนปรับแล้วก็ต่อสัญญาอีกแต่ คริสต์มาสนี่ จังใดโรงงานไอ้จังใดบริษัทก็ต้องหยุด เพราะมันเป็นเทศกาล เราก็เลยจะลาตรงตอนนั้นลาช่วงนั้นพอดีแล้วเราก็สิมาหา มาอยู่เจียอาทิตย์ เราจังแพนว่าจะไปเที่ยวไสกันพอดีโอ้ คันเป็นไปตามที่เราบอกก็โอเคถ้าบ่เป็นไปตามที่เราบอกอะ พิจารณาอย่าเสียเวลาคุยนาน ให้โอกาสกับคนอื่น ได้เข้ามาคุย ประมาณนั้นใช่ไหมทุกคน อ่ะเดี๋ยวบทจัดการต่อนะคะ มากินแล้วก็บอกสู้ฟัง ผู้ชายในภาพในสตอรี่ไม่ใช่ผู้ชายคนใหม่นะคะ บ่แม่นพ่อใหญ่ยูเคเด้อค่ะเด้อเป็นพ่อใหญ่บิว ยูเคเหมือนกันแต่จากลอนดอน ที่ตายไปนั่นละเออ